เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ผมนายฤกษ์ชัยนุตโยธิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ผู้เสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมคลิปสรุปผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครับ
ด้านการครองตนครองคนครองงาน ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ มีความตั้งใจที่จะทำงานในหน้าที่ให้ได้รับความสำเร็จและเกิดประสิทธิผล เริ่มต้นการทำงานด้วยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ประหยัดอดออมอยู่อย่างพอเพียง แสวงหาความรู้อยู่เสมอ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจงานทุกอย่างตามหน้าที่อย่างถ่องแท้ ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนโดยใช้แนวคิดการสร้างความรักความเชื่อมั่นและความศรัทธา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาหลักการมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหารจัดการภายใต้ข้อตกลงร่วมกันคือปลอดโกงโปร่งใส ปฏิบัติตามระเบียบเป็นระบบ ความเป็นมาของนวัตกรรม ปัญหาสำคัญที่สุดคือครูขาด มีครูไม่ครบชั้น ไม่ตรงตามวิชาเอก ผู้เรียนซึ่งเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา ถ้าครูขาด ครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงตามวิชาเอก การจัดการเรียนการสอน ก็ไม่สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพและคุณภาพตามมาตรฐานกับตัวผู้เรียนได้ดีเท่าที่ควร จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ร่วมกันในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ได้ข้อสรุปของปัญหาจำแนกตามประเด็นหลักๆได้ดังนี้ หนึ่ง ครูไม่ครบชั้นไม่ตรงตามวิชาเอก ครูหนึ่งคนสอน สองถึงสาม ชั้นเรียน ไม่สามารถเตรียมแผนการสอน เตรียมสื่อ เตรียมใบงาน และจัดการเรียนการสอนได้ครบทุกชั้นเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตร สอง ครูหนึ่งคนสอนเด็ก สองถึงสาม ชั้นเรียน ไม่สามารถควบคุมชั้นเรียน ควบคุมพฤติกรรมการเรียนของผู้เรียน และอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง ครูต้องเดินสลับห้องไปมา ในขณะที่อยู่อีกห้องหนึ่ง ก็ไม่สามารถมองเห็นเด็กอีกห้องหนึ่งได้ว่าพฤติกรรมการเรียนการสอนขณะครูไม่อยู่เป็นอย่างไร สาม ผู้เรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อน เพราะการเรียนทางไกลระบบเก่า ไม่สามารถหยุดรอได้ และมีโอกาสซ่อมเสริมน้อย เพราะครูมีงานรับผิดชอบเยอะ ไม่มีเวลาสอนซ่อมเสริมให้กับผู้เรียน สี่ ผู้ปกครองขาดความเชื่อมั่นต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน เพราะเห็นว่าครูมีน้อย สอนได้ไม่ครบทุกชั้นเรียน ไม่ครบทุกวิชา จึงทำให้ผู้ปกครองย้ายเด็กไปโรงเรียนอื่นๆ ลักษณะของการนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีขั้นตอนการดำเนินงานตามองค์ประกอบ สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน Classroom Management หนึ่ง จัดให้ครูผู้สอนรับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นที่ต่อเนื่องกัน สอง จัดห้องเรียนที่ครูผู้สอนรับผิดชอบให้อยู่ติดกัน สาม ปรับผนังห้องเรียนให้เป็นวัสดุใสหรือกระจก สี่ จัดระบบเสียงเพื่อควบคุมห้องเรียน ห้า จัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนในแต่ละห้องให้เป็นรูปตัว วี สลับช่องฟันปลา องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการครูผู้สอน Teacher Management หนึ่ง ลดภาระงานครูนอกเหนือจากงานสอน เพิ่มประสิทธิภาพธุรการ สอง ศึกษาการสอนล่วงหน้าจัดทำแผนการสอนหน้าเดียว สาม จัดพิมพ์เอกสารและจัดทำสื่อประกอบการสอนล่วงหน้า องค์ประกอบที่สาม การบริหารจัดการนักเรียน Student Management หนึ่ง จัดระบบการเรียนย้อนหลัง โดยใช้ระบบ DLTV ออฟไลน์ และออนไลน์ สอง จัดระบบการสอนซ่อมเสริม โดยใช้ระบบ DLTV ออฟไลน์ และออนไลน์ สาม จัดการเรียนรู้บูรณาการแบบคละชั้น ในขั้นตอนนี้เป็นการดึงความรู้จากทีวีสู่การปฏิบัติจริง ในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สี่ การมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนเตรียมใบงานร่วมกับครูผู้สอน ผลสำเร็จของการใช้นวัตกรรม หนึ่ง ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพครบทุกชั้นทุกวิชาตามหลักสูตร สอง ครูสามารถบริหารจัดการชั้นเรียนได้ ดูแลพฤติกรรมการเรียนของนักเรียนได้ทั่วถึง สาม ครูผู้สอนมีเวลาในการจัดเตรียมใบงานสื่อการเรียนการสอนและกิจกรรมอื่นๆ เพื่อทำกิจกรรมไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง สี่ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทันบทเรียน และเรียนซ่อมเสริมได้ด้วยตนเอง อย่างมีความสุข ห้า นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร หก นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีความพึงพอใจและให้การยอมรับ การยอมรับในนวัตกรรม หนึ่ง ผู้ปกครองชุมชน ผู้เกี่ยวข้องให้การยอมรับในการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน สอง นวัตกรรมได้รับรางวัลระดับต่างๆ เช่น ระดับเขต ระดับภาค สาม ผู้บริหารได้รับเชิญให้เข้าร่วมเป็นวิทยากรในการบรรยายเกี่ยวกับนวัตกรรมในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กโดยสภาการศึกษา